สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคมมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ The Sun The Sun ในช่วงนี้เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ ใครที่อยู่กับที่ ใครที่อยู่กับบ้าน ใครที่ชอบ work from home ไม่ชอบไปไหนอยู่กับบ้านไม่ก้าวหน้านะแต่ถ้าคุณออกสู่โลกภายนอกออกไปพบปะเจอสังคมข้างนอกเนี่ย เขาบอกว่าด้วยความด้วยด้วยนิสัยของคุณนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่น่ารัก เข้ากับคนได้ง่าย พูดจาดูน่ารักน่าฟัง มันจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะชาวราศีมิถุนที่ <coughs> ใครที่ พูดเก่งๆ คุยเก่งๆ มีนิสัยเหมือนเด็ก ยิ่งจะทำให้คน รักใคร่เมตตาคุณมากยิ่งขึ้น ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีมิถุนบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นงานท้าทายความสามารถ ซึ่งคุณสามารถที่จะทำได้ ทำได้อย่างดีและประสบความสำเร็จด้วย เพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีมิถุนบางคนอาจจะทำอะไรที่สำเร็จแล้ว แต่เป็นคนขี้เบื่อ คุณอาจจะขี้เบื่อง่าย อาจจะอยากเปลี่ยน อยากอยากจะมองหาอะไรที่มันท้าทายความสามารถมากกว่าเดิมทำก็ได้นะคะ ในช่วงของเดือนเอ่อพฤษภาคม เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนเองอ่ะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าดูน่ารัก ดูเป็นเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็ก จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาคุณ หรือชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนบางคนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ถ้าใครที่อยากมีลูกมีเกณฑ์จะได้ลูกบอกก่อนนะคะสำหรับใครที่แบบโอ้อยากมีลูกมานานแล้วไม่มีสักทีก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งการเงินนะคะ กระดุมพระได้นักบวชหญิง นักบวชหญิงในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนการเงินของคุณเนี่ย ไม่ได้โดดเด่นมากจนเกินไป แต่บอกเลยว่าเงินไม่ขาดมือนะคะ เงินไม่ขาดมือบางครั้งบางทีมันอาจจะเหมือนเหมือนกับว่าเฮ้ยมันกำลังจะแย่แล้วมันกำลังจะไม่มีเงินแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอันนั้นอันนี้ขึ้นมาอยู่ๆก็จะมีเงินเข้ามาเองนะคะ มันก็จะมีเงินได้เข้ามาแบบปุบปับทำให้เงินไม่ขาดมือ แต่จะถามว่ามีเงินเหลือกินเหลือเก็บหรือมีเงินเป็นกอบเป็นกำไหมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่เงินไม่ขาดมือ มีเงินผ่านมือตลอดเวลา ไม่จนไม่รวยนะคะ เสมอตัวในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ มีความเชื่อมีความศรัทธาหรือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่บ่อยๆ เซนส์ของคุณน่ะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณจะช่วยคุณอุ้มชูคุณในเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดี ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนบางคนก็จะหมดเงินไปกับเรื่องความรัก บางคนอาจที่จะบางคนนะ ด้วยราศีมิถุนบางคนเขาก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ จริงๆไม่ใช่ค่อนข้างหรอกเขามีเสน่ห์ทุกคนแหละราศีมิถุนน่ะ เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจที่จะซื่อสัตย์กับคนกับคนรัก แต่บางคนก็อาจที่จะมีการตุกติกวอกแวกไปมั่ง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเสียเงินไปกับการที่เรียกว่า ไปส่งเสียไปเลี้ยงดูไปให้ ไปให้คนที่เราอาจที่จะเปิดเผยไม่ได้เกิดขึ้นได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้น อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลข้อสาม ถ้ามันผิดศีลข้อสามชีวิตเราอาจที่จะแย่ลงก็ได้นะคะ แต่ถ้าในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง การเงินแล้ว ถ้ามองว่าในช่วงนี้เป็นยังไง ได้นักบวชหญิงการเงินของคุณอาจจะยังดูคลุมเครือยังไม่ค่อยชัดเจนกับรายได้เท่าไหร่นะแต่ไม่เดือดร้อนนะคะ มาดูในตำแหน่งต่อมา สหัชชะ สักครู่นะคะ ตำแหน่งต่อมาสหัชชะ เพื่อนฝูงพี่น้องได้ไพ่ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าน้องคนที่ถัดจากคุณลงไป <coughs> หรือว่าเพื่อนฝูง ขออภัยนะคะ เพื่อนฝูงเพื่อนที่สนิทนะคะ หรือน้องที่ถัดจากคุณลงไป ถ้าเกิดว่าเป็นม่ายนะคะ เป็นม่ายเป็นโสดอยู่คนเดียว สามารถช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน ผู้หญิงที่เป็นโสดที่เป็นม่ายนะคะ ถ้าไม่ม่ายก็เป็นโสด อยู่ตัวคนเดียว มีเงินมีทองมีอำนาจวาสนาบารมี สามารถช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้ หรืออาจจะชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้น หรืออาจที่จะสนับสนุนคุณเรื่องการเงินได้ แต่ต้องเป็นถ้าเป็นพี่น้องก็ต้องเป็นน้องคนที่ถัดจากคุณลงไป ถ้าดูว่าน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปเขาเป็นม่ายเขาโสด เขาไม่เอ่อเขามีเงินมีทองเขาจะช่วยเหลือคุณแต่ถ้าเขาเป็นม่ายเป็นโสดก็จริงแต่เขาการเงินไม่ดีเขาก็อาจจะช่วยเหลือคุณไม่ได้ก็อาจจะกลายเป็นเพื่อนฝูง ที่เป็นม่ายเป็นโสดแล้วมีแล้วฐานะการเงินดีเนี่ยถ้าคุณเดือดร้อนคุณไปขอความช่วยเหลือเขาช่วยเหลือคุณนะคะ ทีนี้ตำแหน่งต่อมาพันธุ ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อัศวินถ้วยความสัมพันธ์ในครอบครัวเขาบอกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวรักใคร่กันดีไม่ว่าจะเป็นคู่ครองของคุณ เอ่อพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน รักใคร่กันดีตะมุตะมิกันไปแต่ก็เอ่อเขาเรียกว่า เป็นช่วงจังหวะที่มีความรักมีความอบอุ่นในครอบครัวเป็นอย่างดี แต่ถ้าถามถึงว่าให้การช่วยเหลือสนับสนุนกันเป็นที่ปรึกษากันได้มากกว่าแต่จะให้ช่วยเหลือสนับสนุนกันเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่มีมากพอแต่ให้ความรักความเมตตาต่อกันมีมากเลยทีเดียวเรียกว่าครอบครัวอบอุ่นนะคะในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้มีอะไรสามารถปรึกษาได้แสดงความรักอย่างชัดเจนแม้กระทั่งคู่ครองแม้กระทั่งตัวคุณเองแม้กระทั่งพ่อแม่ลูกหลานพี่น้องนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาคารที่อยู่อาศัยของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นน้ำ คอยให้การปกป้องคุ้มครองดูแล พญานาคพระแม่ธรณีบิดมวยผมหมั่นท่องคาถาท่านทุกวัน สวดมนต์นั่งสมาธิ สวดบทที่เราสวดเป็นประจำแล้วเสริมด้วย เอ่อชินบัญชรยอดพระกันไตรปิฎกบารมีสามสิบทัศบทหลวงพ่อโสธรแล้วตามด้วย คาถาบูชาพญานาคคาถาบูชาพระแม่ธรณีบีบมวยผม จะยิ่งส่งเสริมให้คุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตำแหน่งต่อมาปุตตะ โอ้ได้สี่ไม้เท้า ปุตตะในที่นี้โครงการใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานราชการ มีโอกาสที่จะได้รับโครงการใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหรือมีการ เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไปเริ่มต้น โครงการใหม่ๆหรือสถานที่ใหม่ๆที่ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นดีมากกว่าเดิมนะคะส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระหรือองค์กรอิสระต่างๆงานฟรีแลนซ์ต่างๆเขาบอกว่าถ้ามีโครงการใหม่ๆประสบความสำเร็จนะคิดจะลงมือทำในเดือนพฤษภาคมนี้ลงมือทำได้เลยมันอาจจะสวนกระแส เพราะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ด้วยโดยรอบโดยรวมไม่ใช่โดยรอบโดยรวมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีตั้งแต่หลังแผ่นดินไหวเนี่ยมันยิ่งทรุดฮวบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเดิมมันก็แย่อยู่แล้วมันยิ่งแย่หนักกว่าเดิมแล้วมาบวกกับอะไรพฤษภาโรงเรียนเปิดเทอมนะคะค่าหนังสือค่าชุดนักเรียนค่า จิปาถะถ้าโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยนั่นหมายถึงอะไรค่ารถโรงเรียนค่าเรียนพิเศษ ค่าเสื้อผ้า ค่ารองเท้านะคะทุกอย่างมันต้องมีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ปกครองจะสะดุดติดขัดอย่างหนักมากในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ดังนั้นชาวราศีมิถุนคุณอาจจะสวนกระแสจากธุรกิจจากสิ่งที่คุณจะลงมือทำแล้วมัน อาจจะเป็นการที่เรียกว่าสวนกระแสได้มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแต่ถ้าบางคน บางคนคิดว่าธุรกิจฉันไม่สวนกระแสอย่าเพิ่งลงมือทำมันอาจจะไปโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรักแทนนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์มีคู่และมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็วมากและอาจจะลงเอยกันได้อย่างรวดเร็วจะเจอคนที่ตะมุตะมิน่ารักนะคะ เป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของคุณแล้วจะพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะเป็นคนที่มีอายุใครชอบกินเด็กก็ปลื้มไปนะคะส่วนใครที่ไม่ชอบกินเด็กก็ไม่เป็นไรเราก็ชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าได้แต่ถ้าเป็นคนชอบกินเด็กก็เรียกว่าปลื้มไปมีโอกาสได้ลงเอยพัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็วและลงเอยรวดเร็วมีโอกาสได้แต่งงานส่วนใครที่พูดคุยกันมานานแล้วในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ได้แต่งงานกันนะคะส่วนสำหรับเอ่อตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งจากเพื่อนร่วมงานเจ้านายหัวหน้างานสำหรับคนที่ทำงานประจำได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระต่างๆจะมีเจ้ากรรมนายเวรไหมยังไม่มีเจ้ากรรมนายเวรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อุปสรรคติดขัดการขัดแย้งจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายหัวหน้างานถือว่าไม่มีนะเพราะคุณมี backup ที่ดีนะคอยหนุนหลังคุณอยู่ดังนั้นจึงไม่มีใครที่จะมายุ่งมาข้องเกี่ยวมาหรือมาแกล้งมากลั่นแกล้งรังแกคุณในช่วงนี้ด้วย backup ของคุณน่ะ ที่คอยหนุนหลังคุณอยู่จัดว่าเขาเกรงใจไม่มีใครกล้ายุ่งกับคุณ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระใดๆก็ตามมีคนให้การสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน อุปสรรคติดขัดต่างๆไม่มีเกิดขึ้นเจ้ากรรมนายเวรในช่วงนี้ยังไม่มีนะคะมาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่กันบ้างปัตตนินะคะ ได้แปดถ้วยแปดถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าเราอย่าเจ้าชู้มากเกินไปสำหรับชาวราศีมิถุนบางคนบางคนที่มีนิสัยเจ้าชู้คู่ครองของคุณจะไม่ทนแล้วนะ บางสิ่งบางอย่างที่ลงมือทำร่วมกันแล้วมันกำลังที่จะไปถึงฝั่งที่ดีเขาอาจที่จะยอมทิ้งทุกอย่างคุณอยากได้คุณเอาไปเลยแล้วเขาจะเดินออกจากชีวิตคุณเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนใครที่เจ้าชู้อยู่เลิกซะนะไพ่เตือนคุณแล้วนะถ้าคุณไม่เลิกคุณคิดจะจับปลาสองมืออยากจะมีรักสามเศร้าเราสามคนเป็นไปไม่ได้เขาจะไปจากชีวิตคุณแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เจ้าชู้ ใครที่รักครอบครัวถึงแม้จะเป็นคนมีเสน่ห์มีคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวไปบ้างแต่เมื่อคู่ครองของคุณเตือนสติคุณแล้วคุณ ขอโทษนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วคุณกลับมากลับมาเอ่อ คิดได้แล้วไม่ยุ่งเกี่ยว คู่ครองของคุณก็ยังอยู่กับคุณต่อนะ เขาอาจที่จะไม่เดินออกจากชีวิตคุณแต่ถ้าคุณทำอีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะไปจากชีวิตคุณแต่ถ้าเรื่องความรักของคุณไม่ตุกติกไม่วอกแวกก็ต้องระมัดระวังเรื่องการงานเพราะคุณจะมีศัตรูนะคะศัตรูเปิดเผยเนี่ยที่มันคอยยุแย่คอยกลั่นแกล้งแล้วอาจจะทำให้เจ้านายเราเนี่ย ตำหนิเรานู่นนี่นั่นถึงแม้เราจะมี backup ที่ดีแต่เขาอาจจะตำหนิเราจนเราขาดความอดทนต่อให้คุณมี backup ที่ดีแค่ไหนก็ตามคุณต้องมีความอดทนถ้าคุณขาดความอดทนอีกนิดเดียวมันจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วคุณดันทิ้งและให้คนอื่นมาชุบมือเปิบเนี่ยมันน่าเสียดายไพ่จึงเตือนคุณไว้ว่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม เรามี backup คอยหนุนหลังถึงแม้จะมีบางครั้งบางทีอาจจะเจอศัตรูที่แอบแกล้งแอบใส่ร้ายป้ายสีแล้วเจ้านายหัวหน้างานเราที่อยู่ใกล้ชิดเรา เชื่อเขา คุณก็จะต้องหนักแน่นเอาไว้เพราะถึงยังไงเราก็ยังมีผู้ใหญ่ที่บางทีเขาอาจจะลอดหูลอดตาไปเขามองไม่เห็นเนี่ย เรายังมีผู้ใหญ่ที่ใหญ่กว่าเขาสนับสนุนเราอยู่ดังนั้นอย่าทิ้งอะไรกลางคันมันน่าเสียดายโอกาสดีๆของคุณนะคะตำแหน่งต่อมา มรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งสุขภาพต่างๆของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะได้ไพ่สี่ถ้วย เขาบอกว่าพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาเจ็บพลัดพรากสูญเสียยังไม่มีนะคะการจากลายังไม่มีเกิดขึ้นสุขภาพเจ็บป่วยมีนะคะแต่ว่าไม่มากนัก อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไป อาจจะเป็นการเจ็บป่วยแบบ ตามสถานการณ์ดินฟ้าอากาศก็ได้นะคะแต่อุบัติเหตุไม่มีเกิดขึ้นด้วยตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีการที่เรียกว่าฉันเคยแข็งแรงอ่ะฉันเคยไม่เป็นนู่นไม่เจ็บป่วยอะไรง่ายๆทำไมช่วงนี้เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่อยู่มันเป็นธรรมดาอากาศร้อนเหลือเกินแล้วอยู่ดีๆก็แทรกด้วยฝนและแทรกฝนเสร็จร้อนต่อ ต้องคนที่แบบอืมให้อึดแค่ไหนก็ต้องเป็นมันก็ต้องมีน้ำมูกบ้างฟึดฟัดบ้างเป็นแค่เพียง เจ็บป่วยธรรมดาไม่มีอะไรที่ถึงขั้นรุนแรงระวังระวังเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนสักนิดนึงถ้าเป็นผู้หญิงมันจะทำให้อารมณ์แปรปรวนถ้าเป็นผู้ชายระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากบวมโตระวังระบบน้ำในร่างกายการฉี่นะคะฉี่ติดขัดหรือการเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเป็นนิ่วที่กระเพาะปัสสาวะเป็นนิ่วที่กรวยไต ใครที่ชอบกั้นปัสสาวะระวังการเกิดเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำเหลืองด้วยนะ ใครที่อดหลับอดนอนน้ำเหลืองจะมีปัญหาและจะทำให้คุณเป็นภูมิแพ้แบบรักษาไม่หายเกี่ยวกับโรคผิวหนัง ตำแหน่งต่อมาสุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้สี่ดาบ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ยยังไม่มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรทั้งสิ้น คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ ทำให้ เวลางานมันมีการลาเกิดขึ้นแล้วขาดงานไม่ตรงตามที่เขากำหนด มันก็เลยทำให้โอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยยังไม่ได้ต้องถูกเลื่อนไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะช่วงนี้ธุรกิจของคุณอาจจะดูเงียบๆ drop ๆไปนิดนึงจากการที่เราล้มเจ็บอยู่บ่อยๆ ไม่สบายอยู่บ่อยๆ เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ทำให้เราไม่เต็มที่กับงาน งานมันก็เลยแทนที่จะก้าวหน้าได้มากกว่านี้ มันก็เลยสะดุดติดขัดไปบ้างนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพให้มากๆ เพราะว่าชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ของเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยไปตามตามดินฟ้าอากาศ ตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้ราชินีถ้วย เขาบอกการงานมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียว ถึงแม้จะมีอุปสรรคติดขัดไปบ้าง แต่คุณก็มีโอกาสที่จะทำงานได้บรรลุเป้าหมาย มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆได้ในโอกาสข้างหน้า ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่ได้ แต่โอกาสข้างหน้าที่มีโอกาส เพราะคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำ คุณทำอะไรก็ตาม ลูกน้องบริวารที่อยู่ใต้อานัตของคุณเนี่ย เขาจะได้รับความสุขความสะดวกสบายไปด้วย ได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะงานประจำไม่ว่าจะธุรกิจส่วนตัว เพราะฉะนั้นการงานจัดว่ายังไหลลื่นดีอยู่ ถึงแม้จะบางครั้งบางทีจะรู้สึกว่าเฮ้ยเจออุปสรรคเจอขวากหนามต่างๆ แต่คุณสามารถข้ามผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ แหมมันก็ต้องมีบ้างเลยนะ ใครจะสวนกระแสแบบชนิดไม่เจออุปสรรคติดขัดเลยในเมื่อธุรกิจเอ่อเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ แล้วก็บวกกับโรงเรียนเปิดเทอมด้วยนะคะ ตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภได้ไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยเขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภนะ แต่โชคลาภในแต่ละคนของชาวราศีมิถุนไม่เหมือนกัน คุณอาจจะบางคนอาจจะได้โชคลาภจากคนในครอบครัว อย่างเช่นถ้าเกิดมีเด็กเกิดใหม่ คุณก็อาจจะซื้อความยาวซื้อน้ำหนักซื้อวันเกิด ซื้อเวลาเกิดก็ได้ หรือคุณอาจจะได้โชคลาภจากครอบครัว จากคนที่จากไปก็ได้ อย่างเช่นว่าคนในครอบครัวญาติพี่น้องเราจากไป อาจจะซื้ออายุเขาซื้อวันตายเขาซื้อเอ่อพศเกิดซื้อพศ ที่จากไปอะไรก็ได้ จะได้เลขที่คือคุณตั้งใจซื้ออันไหน คุณจะได้โชคลาภจากคนในครอบครัวอันนั้น หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอย แต่คุณอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับสัตว์สองเท้า อย่างเช่น บางคนก็อาจที่จะได้แต่งงานนะคะ บางคนที่เอ่อแต่งงานมานานแล้วอยากจะมีลูก คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าคู่ครองของคุณจะท้อง หรือตัวคุณอาจจะท้องก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้าแทน แล้วแต่บางคนหรือบางคนก็อาจที่จะประสบความสำเร็จในด้านการงานที่คาดหวังมานานแล้ว ได้ปูนบำเหน็จรางวัลต่างๆ อันเนี้ยก็สุดแล้วแต่บางคนที่จะมีบุญวาสนา ที่ไม่เหมือนกัน มาดูในตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งสุดท้ายวินาศ ได้ไพ่หก เอ่อ หกเหรียญ <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> ไพ่หกเหรียญเขาบอกถึงว่าถ้าศัตรูลับๆ ศัตรูลับๆมีแต่จะมาในลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นมิตรกับคุณ เพราะเขาจะยังไม่แสดงความชัดเจนว่าเขาเป็นศัตรูลับๆกับคุณ เขายังต้องการการช่วยเหลือจากคุณอยู่ เมื่อไหร่ที่คุณช่วยเหลือเขา เขาก็จะดูดีกับคุณ เมื่อไหร่ที่คุณดู เอ่อ บางอย่างที่คุณจะช่วย คุณอาจจะช่วยตามความเหมาะสม ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ช่วยเขา เขาก็จะเอาคุณไปติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสี คอยว่าคุณหรือคอยขัดแข้งขัดขาด้วยการไปยุผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ แต่ให้ระมัดระวังว่าคนที่คุณช่วยเหลือเขานั่นแหละ บางคนก็จริงใจ บางคนไม่จริงใจกับคุณ เพราะฉะนั้นศัตรูลับๆมี ถ้าถามถึงเรื่องคดีความ เขาบอกว่าถ้าคุณมีคดีความ แล้วถ้าคุณเป็น เอ่อ ถ้าคุณมีหลักฐานหรือว่าเอกสาร หลักฐานต่างๆที่มันน้อยเกินไป เบาเกินไป คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นฝ่ายชนะนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีหลักฐานที่หนักแน่นพอ มากพอ สามารถไปลบล้างกับเรื่องต่างๆได้ หรือสามารถเอาไปยืนยันได้ว่าคุณเป็นฝ่ายถูก คู่กรณีก็อาจที่จะแพ้คุณไป ส่วนใครที่ไม่มีคดีความพยายาม อย่าให้มีเกิดขึ้น ระมัดระวังคำพูดคำจาที่จะส่งผลทำให้คุณมีคดีความได้ ระมัดระวังการปฏิบัติตน ประพฤติตน อย่าออกนอกลู่นอกทาง อย่าตุกติก อย่าหมกเม็ด อย่า อย่ามีกลโกงต่างๆ ไม่งั้นจะมีคดีความเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจหรือ หรือความลำบาก ความ เอ่อ อึดอัดใจ ไม่สบายใจต่างๆ ไม่ได้มาจากใคร มาจากตัวเราเองทั้งนั้น ถ้าเรารู้จักปล่อยวางเป็นความทุกข์ใจของคุณไม่มีเลยจริงๆ ใน ในที่เนี้ยคุณมีความมั่นคงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะทุกข์ใจว่าได้รับความรักจากบางคนก็คิดได้รับความรักจากพ่อแม่น้อยไป ทำไมพ่อแม่รักน้องมากกว่าเรา ทำไมพ่อแม่รักพี่มากกว่าเราจริงๆ เขาก็รักเหมือนกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าความรักพ่อแม่ไม่มีทางมีเท่ากัน อยู่ ถ้าคุณให้ความสบายใจมากกว่า พ่อแม่ก็จะรักคุณมากกว่า ถ้าคุณให้ความสบายใจน้อยกว่า พ่อแม่ก็จะไปรักคนที่เขาให้ความสบายใจกับพ่อแม่มากกว่า ส่วนถามว่าแล้วรักไหม รัก รักมากกว่าคนข้างนอกแล้วกัน เพราะว่าถ้าคนข้างนอกมารังแก พ่อแม่พร้อม พร้อมสู้พร้อมลุยช่วย ช่วยเรา แต่ถ้ากับคนในบ้านด้วยกัน มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณ ว่าคุณปฏิบัติตัวแบบไหน ส่วนถ้าเกิดว่าเจ้านายหัวหน้างานเราจะคิดว่า อุ๊ย เขาตาเล็กตาใหญ่รักลูกน้องไม่เท่ากัน อันนี้เราก็ไปบังคับอะไรเขาไม่ได้ เราก็ต้องดูตามผลงาน เราก็ต้องดูว่าเขาประจบเก่งแค่ไหน ถ้าเราเป็นคนไม่ชอบประจบ เราถ้าแต่เรามีผลงาน บางที การเรียนเนี่ย มันมันสำเร็จกว่ากว่ากว่าผลงานมันก็จริงนะ เพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องรู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง หรือไม่ถ้าเราไม่ชอบแบบนั้น เราก็ปล่อยวางไปซะ ถ้าไม่ได้ทำอะไรเรามันเดือดร้อนจนมากมายเกินไป เราก็อยู่บนความสบายใจของเราจะดีกว่านะคะ <coughs> จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนแล้วค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่โคโคโลโนะไพ่ออราเคิลหรือแม้กระทั่งศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ หรือใครสนใจอยากจะดูดวง add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามกันได้นะคะ ถึงค่าครู ส่วนสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะหรือเอ่อศาสตร์ มหัศจรรย์โดมิโน มาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่โรงแรมเมเบิลสอนวันเดียวจบตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น เรียนในห้องแอร์ มีอาหารกลางวันให้ มีอาหารช่วงเบรกให้ มีใบประกาศให้ มีหนังสือ มีไพ่ให้ แล้วก็ สามารถดูย้อนหลังได้ สาม เดือน มี สำหรับใครที่ สนใจจะเรียนต้องทัก inbox มาจองคิว เพราะมาดามรับแค่ สามสิบ คน ค่าเรียนแค่เพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่วนสำหรับใครที่ไม่เอาอยากจะเรียนแบบละเอียด เพราะว่าศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ มาดามสอนทั้งหมด สามสิบ ชั่วโมงจบ อยากเรียนแบบละเอียด มาเรียนส่วนตัวด้วยการเรียนออนไลน์ ค่าเรียนออนไลน์ส่วนตัวเรียนแบบตัวต่อตัว ค่าเรียน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สอน สามสิบ ชั่วโมง เอ่อ สอนครั้งละ ห้า ชั่วโมง หก ครั้ง มีตำราให้นะคะ มีไพ่ให้ เรียนเรียนออนไลน์ไม่ต้องเดินทาง สำหรับใครที่จะเรียนเป็นกลุ่มต้องมี ห้าถึงสิบ คนขึ้นไป มาดามจะเปิดสอน ออนไลน์นะคะ ค่าเรียน แปดพัน บาท สอน สามสิบ ชั่วโมงเหมือนกัน เรียน ห้า วันละ ห้า ชั่วโมง ครั้งละ ห้า ชั่วโมง ห้า หก ครั้ง ถึงจะจบ ไม่มีตำรา ไม่มีไพ่ต้องซื้อต่างหากนะคะ ใครสนใจแบบไหนทัก inbox มาเรียนกันได้ ส่วน เอ่อ ถ้าจะเปิดเรียนเปิดสอนวันไหนนั้นน่ะ เป็นช่วงเดือนกรกฎาคมยังไม่แน่ใจว่าเป็นต้นเดือนหรือหรือปลายเดือน ส่วนศาสตร์ไพ่โคโคโลโน เอ้ย ศาสตร์ไพ่มหัศจรรย์ ไม่ใช่ไพ่ ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน จะไปเปิดสอนเดือนถัดไปนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ